ขับไปอยู่ แบบนี้ปุ้งอ่ะ ปุ้งนี่ ปุ้งไก่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ทางนี้ทางนี้ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน
หนูนู่นแหละ
อยู่นู่นไง อยู่นู่นไง ไปหาช้างกัน ไป ตัวไหนช้างน้อยคะ ไหนช้างน้อยตัวนี้นะคะ ช้างแม่ตัวไหนช้างแม่ ไหนช้างพ่อ ก็เก่งจังเลย ขึ้นได้ไหมคะ <laughs> แม่ช่วยจับ พ่อหายไปไหนนี่พ่อเนี่ย อ๋อแอบไปนั่งตรงมุมตรงนั้นเอง คุยกับช้างหน่อยคุยกับช้างหน่อย อยู่ไหนคะเราอยู่ไหนเนี่ย
เรามาดู นู่นนู่นกว่ากันด้วย
นี่เรามาดูช้างที่ไหนคะ
สาม
ที่ไหนคะ
ที่สวน
สวนไหนคะ
สวนเต่า
สวนเต่า <laughs> สวนท่าโขงใช่ไหมคะ ศูนย์การเรียนรู้และสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าโขง
มีหมาด้วย
มีหมาด้วย
เอ้า
พ่อก็นั่งตรงนั้นด้วย
แบด เอ้า น้ำพึ่งแดด
น้องปลายฝนมาดูช้างรูปปั้นนะคะ ช้างรูปปั้น โอ้ชอบชอบชอบ อันนี้เรียกว่าอะไรคะนี่อันนี้เรียกว่างาช้างนะคะลูก งาช้างอันนี้งวง
ค่ะ
ใช่อันนี้งวงช้าง
เอ้า อันนี้งวงช้าง
ใช่
เอ้า ดูกลางมันนี่
<laughs>
ดูกลางมันนี่
ดูขามันเถอะอู้ขาใหญ่มากเลยเนาะ
กาไหล
อู้ขาใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
กาไหล กาไหลจาง
ตาช้างอยู่ไหนเนี่ยตาช้างเนี่ย
นี่
โอ้ไหนจับตาช้างหน่อยสิ จับถึงหรือเปล่า
มัน แม่ต้องอุ้มก่อน
อ๋อแม่ต้องอุ้มก่อน แม่ต้องอุ้มก่อน อึ๊บ
ตับปาก
ไหนจับตาช้างดิโอ้โอ้ตาช้างใหญ่จังเลยเนาะ
นะ อันนี้งู
อันนี้
อันนี้หมา อันนี้พ่อ อันนี้ลูกหมาไทย
ไหนไหนเราไปจับช้างตัวใหญ่กันดีกว่า ไหนไหนช้างแม่ตัวไหนไปหาช้างแม่ก่อนไป หาช้างแม่ก่อน นี่นะคะทุกคนช้างแม่ โอ้ อันนี้อะไร อันนี้ไง อันนี้คืออะไรของช้างคะ งวงช้าง น้องใบฝนชอบช้างเหรอคะ เราไปลอดใต้ท้องช้างดีกว่า ลอดใต้ท้องช้างเลย ไปเลย เดินไปเลย ลอดตัวไหนดี ลอดตัวแม่ก็ได้ ไหนอะลอดตัวแม่ก็ได้ เลยทะลุออกมาเลยอ๋อจ้าเอ๋ เย้ วนอีกรอบนึงวนอีกรอบนึง วนอีกรอบนึงวนอีกรอบนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีได้ด้วย
โอ้ยโอ้ย จ้าเอ๋ เย่เย่ เอาใหม่เอาใหม่ ลอดใต้ท้องช้าง
สองแม่
จ้าเอ๋
หนูลงไม่ได้
มาจับมือกัน มือกันจับมือกัน นั่งเลยนั่งเลย นั่งลงเลยโอเค ขาลงเลยเอาขาก้าวลงเลยลูกแม่จับอยู่
อันนั้นอุ้ม
แม่อุ้ม จับแน่นๆนะอ่ะก้าวขาลงเลย
อันนั้นอุ้ม
โอเค อึ๊บ
แล้วไปวิ่งอ่ะ
ไปวิ่งไปหาพ่อเลย
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า PM 2.5 จะสูงขึ้นกว่าปกตินะคะ โดยเฉพาะอาทิตย์นี้นะ ยังไงก็ตามบางทีหน้ากากต้องเอามาใส่อยู่
ลงทุนรับไทยเปิดประเทศกับเคแพลนกสิกรไทย
นะคะส่งท้ายชั่วโมงนี้นะคะบลจ.กสิกรไทย
ไปดูตังมา
ไปดูช้างมา
ค่ะเขาแนะนำกลุ่มกองทุนผสม
ไปยังไปเล่นสวนสนุกกันหรือยัง
เย้
เย้ฝากก่อนฝากเพื่อนๆก่อน
บัก บึ้นบันก็ดีตามนาใจอันหนูเนื้อก็บ๊ายบา
บาย
ย